สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีกับบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับผม นี่ครับพามาเบิ่งรังต่อนะครับผมที่บ่าวแอ้ดเอามาเลี้ยงไว้นะครับผม นี่ก็ได้ประมาณเกือบสองเดือนนะครับผม หลังจากที่ย้ายมานะครับผม ก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ารังนะครับผมจุดนี้ เดี๋ยวบ่าวแอ้ดสิพาไปเบิ่งทุกรังเลยนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเบิ่งรังที่สองกันนะครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งรังที่สองกันนะครับผม นี่นะครับผม รังที่สองนะครับผม รังนี้ก็ พอแก่แล้วนะครับพี่น้อง มาดูรังที่สามกันนะครับผม นี่รังที่สามนะครับผม รังนี้ย้ายมาได้เดือนเดือนน้อยๆครับพี่น้อง มาเบิ่งรังที่สี่ครับผม แต่บางคนที่ติดตามนะครับอาจจะเคยเห็นนะครับตัวที่ว่ายุทธการนะครับผมที่ว่าแอดใหญ่มาช่วงแรกนะครับผม เดี๋ยวใหญ่มาเดี๋ยวสามรังนะครับผม นี่ครับผม รังนี้ก็ใหญ่พอแก่แล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับโอ้กลางโฮมให้เพิ่นย่างดีนะครับพี่น้องพูน รังนี้นะครับผม รังนี้เอาใส่ตะกร้านะครับผมหุ่มตะกร้าเรียบร้อยนะครับผมรังไงนะครับผม นี่ก็พ่อเอาเลยนะครับพี่น้องแต่ก็ยังไม่ทันแล้วนะคุณครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ้งอีกรังหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเบิ้งรังที่หานะครับผมรังที่หาอยู่ของในนี่ครับผม ไปครับ โอ้ยังสั่งรังเสยครับยังคืนครับคือเห็นหงเห็ดเนาะหัวหน้าเลย นะครับผมดูของในอีกรังนึงครับผม นี่นะครับพี่น้อง รังที่ห้านะครับผมนี่กับพ่อแกะอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นไงครับน้องพี่น้องเนาะ นี่ก็รอให้ปากลู่หน่อยลงจะน้อยนะครับผมที่แกะนะครับผม รังนี้พี่น้องจำได้ไหมครับ รังนี้เป็นรังที่ลายจากไอ้ย้ายมาจากฟาร์มเห็ดนะครับผม นี่ครับผม ตอนคืนเราเราสามารถเบิ่งไก่ได้นะครับพี่น้อง แต่ตอนกลางวันจะเข้ามาไก่นะครับผมอันตรายนะครับผม ตอนกลางคืนเบิ่งไก่ได้ครับผมไก่แบบประชันชิดได้นะครับผม ไปครับผมเนี่ยเริ่มบินออกแล้วครับ ตัวมองเปิดเลี้ยงไว้วังที่สองนะครับผม นี่ก็เป็นสวนนะครับผม ได้เลี้ยงไว้ที่สวนนะพี่น้อง มาครับเดี๋ยวไปไทยเบิ้งนะครับผมที่นี่มีอยู่สิบเอ็ดลังนะครับผม เดี๋ยวผ้าเบิ้งจัก เจ็ดแปดลังกับพ่อนะครับผม นะครับนี่ก็เป็นนี่ลังแรกนะครับผม นี่นะครับผม ลังแรกใหญ่มาได้ อาทิตย์หนึ่งครับพี่น้อง นี่นะครับผม ไปครับผม เดี๋ยวไปดูรังที่สองครับผม รังที่สองรังนี้ได้ใหญ่ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง รังนี้ก็ใหญ่ก็ลูกบัตรแล้วนะพี่น้อง นี่รังที่สองนะครับผม นะครับเดี๋ยวเบิ่งรังที่สามกันครับผม นี่นะครับผม นี่ก็ ใหญ่มาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม รังที่สามนะครับผม รังนี้แตกเบิดนะครับผมรังนี้ บางท่านที่เคยเบิ่งอาจจะจำได้นะครับผมรังนี้ รังนี้ที่พ่อแอดย้ายออกจากประตูห้องน้ำนะครับผม คือ แล้วลวดเสียบนะครับพี่น้องเสียบร้อย เสียบร้อยล่างแล้วก็มามัดนะครับพี่น้องเนาะ เหนือใหญ่ก็ลูกบัดแล้วครับผม แต่ที่พ่อกินนะพี่น้อง นะครับผม ต้องว่านี่ทายไก่บ่ได้พี่น้องต้องทายตอนขึ้นนะพี่น้อง มาดูรังที่สี่ครับผม รังที่สี่นะครับผม นี่นะครับผม นี่รังที่สี่นะครับผม รังนี้ก็ใหญ่ก็ลูกบัดแล้วครับผม รังนี้ก็ใกล้พ่อรู้กันนะครับพี่น้อง ผมไปดูรังที่ห้ากันครับผม รังที่ห้านี่นะรังน่าจะยังเล็กอยู่นะครับพี่น้อง รังที่ห้านะครับผม นี่นะครับผม รังนี้กับแง่ก็ตะกร้อนั่นเองนะครับผม รังที่ห้าครับผม อ่าครับเดี๋ยวไปดูรังที่หกอีกนะครับผม ที่หกนะครับผม รังนี้ก็ใหญ่มากแต่ทำกำปั้นนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังทำตะกร้อครับผม รังที่หกนะครับผม ดูอีกรังหนึ่งครับผม รังที่เจ็ดนะครับพี่น้อง รังนี้ก็ใหญ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าบกลมนะครับแบนนะครับผม นะครับผม ลองลู่นะพี่น้อง เห็นไหมครับตรงนี้ ต่อตะกร้าครับผม ไปครับผม เออแล้วก็มีรังหน่อยรังหนึ่งครับพี่น้องเห็นไหมครับผม ไปครับเดี๋ยวเบิ้งอีกสามรังสุดท้ายนะครับผม สามรังสุดท้ายนะครับผม แล้วก็ยังเหลืออีกสองจุดนะครับพี่น้องที่ไปเลี้ยงไว้นะครับผม อีกสามรังสุดท้ายนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็ย้ายย้ายได้ประมาณสองอาทิตย์ครับผม นั่นนี่ก็ สองอาทิตย์กันผมเพิ่งย้ายมาพร้อมกันนะครับผม นี่นะครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง ก็ย้ายต่อก็ย้ายไม่ยากนะครับพี่น้อง ย้ายง่ายนะครับผมย้ายต่อ มาดูอีกครับผม นี่รังหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม อีกหนึ่งรังนะครับผม นี่กำลังทำลูกบอลนะครับผม นี่ก็ย้ายจากต้นมะขามนะครับผม เดี๋ยวมาดูรังสุดท้ายนะครับผม ตั้งนี้ก็บ่อยากพึ่งย้ายมากนะครับผมนี่ครับผม พึ่งย้ายมาวันนี้นะครับพี่น้องย้ายมาช่วงค่ำนะครับผม นี่นะครับผม ไปครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง สวนก็ใหญ่พี่น้องเนื้อที่ก็ประมาณสองไร่นะครับผม นี่ครับ นี่หลังหนึ่งนะครับตรงกันได้พุ่นนะครับพี่น้อง ครับผมก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแอ้ดด้วยครับผม สุดท้ายนี้บ่าวแอ้ดขอลาไปที่นี้นะครับผม สวัสดีครับ